อ๋อ ถ้าช้ากว่านี้จะแป๊กแล้วนะฮะ โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ นั่งตักด้วย
จับอย่างนี้นะ นิ้วนี้จับสายนี้ แล้วก็นิ้วนี้ก็จับสายนี้ นิ้วนี้ก็จับสายนี้ ลองดีดดู
เรื่องแรกก่อนนะฮะ
E
E 51อ้าวเฮ้ยจับทำไมเนี่ย
ไม่แปลว่าจับหลักหน่วยก่อนถูกปะ
ว่าสตาร์ฟงนะเนี่ย จับ อ๋อ โอเคโอเคเอาใหม่โทษทีโทษที
โหล
เฮ้ย เอ
A A A
เอ
ฉันก็ลุ้นแทนไปด้วยนะ
เอ 2 เอ 20เท่าไหร่20 เอ 20
A 20 A 20
เดี๋ยวก่อน ต้องให้เขาเล่นเป็นสายชนไหมเดี๋ยวผมเป็นนางฟ้าให้
ใส่โซนเดี๋ยวจะโซนนั่งเล่นอูคูเลเล่ตรงนี้เลย เก้าอี้มีเก้าอี้ไหมคะ
ยืนเล่นก็ได้ยืนเล่น
ยืน
สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์เขาก่อน
ค่ะชื่ออะไรคะ
นิวครับ
ชื่อพี่นิวนะคะพี่นิวมาจากไหนเอ่ย
พี่นิว
บ้านค่ะมาจากบ้าน ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยครับ
ครับ
จำบทได้ไหม
ทำงานเลยครับตอนนี้ครับคือเห็นทุกๆอีเวนต์นะครับผมเขาจะมีป้ายเพสติดอยู่กับตัวตลอดเวลาคือไม่รู้ว่ามาจากสำนักงานไหนหรือว่าไป แอบไปแถวลานจอดรถไปทุบหัวนักข่าวเพื่อเอาป้ายเพสมาหรือเปล่า
นะพี่นิว พี่นิวอย่ายอม
ไม่ใช่คนนี้คนเดียวนะมีเยอะเลยนะ <laughs> โอเคโอเค
ต้องเป็นสายชนนะ พี่นิวต้องเล่นกีตาร์อยู่นะ
ไม่ คือพี่นิวอยากจะเป็นนางฟ้าหรืออยากจะ
อ่ะเลือกพี่นิวเลือก
ได้งั้นผมเป็นสายชนให้ก็ได้พี่
แล้วแต่ณเดชน์
มือมาก่อนเลยอะ เดี๋ยวผมจะเล่นอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ก็เข้ามาบอกว่า สอนนางฟ้าหน่อยสิสายชนสอนนางฟ้าหน่อยโอเคป่ะโอเคนะ
ได้สิ ลุย
ได้สิ ให้จับอย่างนี้นะ
นางฟ้ามือเกรงมากๆ เล่นดีมากๆเขินจริงด้วย
นางฟ้ามือสั่น
เออ
ติดต่อมานาน
อ๋ออยู่เกาะมานาน มืออย่างนี้มือผู้หญิงหรือมือผู้ชาย
เอาดีๆเอาดีๆนางฟ้าหนูดีดอะไรลูกปกติ หนูไม่ดิวคุณแน่แน่
ดีดไห่หรือเปล่า
อ่ะล่ะ อันนี้สอนจริงปะ
จริงจังจริงจัง
โอ้ยสอนจริงจังว่ะเอาสอนจริงจังค่ะ เดี๋ยวสายชนในเรื่องดุนี้เหรอ
ไม่ดุไม่ดุไม่ดุ
อ๋อโอเคอย่าดุสิอย่าดุเป็นสายชนใจดี เธอยังไม่เป็นจอชเธอยังไม่เป็นจอช
ชาวไม่ใช่จอร์จแล้วนี้ไม่มีจอร์จ
อ้าตายแล้ว
ชาว
ขอโทษโอเคขอเสียงปรบมือให้พี่นิวด้วยค่ะ
จบแล้ว
เก็บไปฟูก่อน
เรื่องที่สอง
นะ
อ่า